ไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาล่องวาว สองห้องจิ๋วพี่น้องสองห้องจิ๋ว ขนาดยี่สิบเจ็ดเซนนะติดสนูพี่น้อง มา สิคืนบ่พี่น้อง ได้น้องย้อนเชือกไว้นะบ่าวเบน ไอ้สนูยี่สิบห้าเซนไป โอ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยขึ้นดีพี่น้อง สนูดังนะ หย่อนเชือกออกเลย โอ้จิ๋วแต่แจ๋วสนูดังดีครับ นี่ครับ ล่มบนบ่แห้งไปไหน สนูดังค่อยๆ ไปแล้วพี่น้องลั่นแล้ว
ลั่นทุ่ง
ลั่นเบาๆ
ออกเรือน
เฮ้ยนะ ถือล่มแล้วไปแล้วพี่น้อง คุณนะครับปอ สนุดังนะครับ เนี่ย ดังเฉยเลย ลั่นทุ่งอยู่พี่น้องลั่นทุ่งอยู่จิ๋วแต่แจ๋ว เฮ้ย โอ้ขึ้นดีนะครับวาวหน่อยตัวเนี้ย พอได้เล่นพี่น้องมันหยุดนะครับผม เดี๋ยวตัวใหญ่ค่อย เบิ่งคลิปต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องย้อนเชือกจังหน่อยนะครับ ย้อนเชือกแล้วก็ดึง โอ้ยนะ ย้อนเชือกแล้วก็ดึง น้ำไหลแห้ง ถ้าลมไม่แห้งนี่ดังแห้งนี่
ต้นน้ำ
เออโทรศัพท์
คือดอกไม้นะครับ แบบ